เบิกค่าใช้จ่ายในการทำงานนอกสถานที่ทำยังไงให้ถูกต้อง กิจการค่ะควรจัดทำเอกสารประกอบในการเบิกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าในกรณีเราใช้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ สามารถจ่ายชำระเงินผ่านระบบ QR code ได้นะคะก็ให้จัดทำในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ จะได้มีเอกสารประกอบในเรื่องของการทำรายจ่าย แต่หากบางครั้งนะคะ พนักงานได้มีการใช้บริการอย่างเช่นรถยนต์รับจ้างสาธารณะนะคะรถตู้โดยสารก็ให้จัดทำเอกสารเพิ่มเติมก็คือใบขออนุมัติในการเบิกค่าเดินทางค่ะ เราควรจะเก็บบิลค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการทำบัญชี เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และสิ่งสำคัญค่ะ เราสามารถใช้ค่าใช้จ่ายนี้ในการบันทึกบัญชีนะคะ แล้วก็ประกอบการเบิกเงินได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับใครที่ต้องการใช้แบบฟอร์ม เอกสารประกอบการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยค่ะ หรือว่าทักหาทีมงานเพื่อขอแบบฟอร์มได้เลย อัปเดตเรื่องบัญชีภาษีกดติดตาม Way Solution ไว้ได้เลยค่ะ